เอาเอาอยู่สักตัวดิเอา เออเอา เอา เออโอ้โหใหญ่นี่วะใหญ่นี่วะ
ผู้ใหญ่
ผมมีไซส์เลย
วัดแม่งเลยไม่สน
เอ้ยไซส์ใหญ่ด้วย
มา
รอดคันไหม เออ มีไซส์อยู่วะ โอ้โหโดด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 ตัดโดดโอ้โห ของการรอคอย
จะไปยุ่งกับมันทำไม เออ
เออไม่เหงาแล้วกำมัง
อืมเลือดสาด เลือดใครวะ
ฮะ สวยสวยเลย อ่า
สัตว์เลยไม่ส่งแม่งแล้วต้องวัดเลยนะ
เฮ้ยกำมังไม่เหงาแล้ว
น้องไม่เหงาเว้ย เกมอยู่ขวาสุดของท้ายกระบะ หายมันเหงามาหลายอาทิตย์แล้ว ไงส่งนิดเดียวแม่งเข้าทะลุเลย
อืม
โหนะดู
เบ้าเกือบเบ้าอ่ะ
เราดูดูดูใกล้ๆดิ คือวัดตรงเข้าที่มันแข็งที่สุดอะตรงเนี้ย
อืมอืม ทะลุเลยทีเดียว
เมื่อกี้มาวัดไปกี่ทีวะโอ้โห หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยต้องเอา gripper จ้ะ
แม่งบ้าพลังไปหน่อยวะ